ในการทำ Google Ads นะครับของบริษัทผมเนี่ยท่านสามารถเลือกทำได้ 3 อย่างนะครับทุกธุรกิจมีความแตกต่าง ต้องหาให้เจอ ไม่มีสูตรสำเร็จครับทำแบบนี้แล้ว success ไม่มี สวัสดีครับ ผมนันยศนะครับ CEO บริษัท ktndevelop นะครับบริษัทผมรับออกแบบดูแลโปรเว็บไซต์นะครับช่วยทำให้เว็บท่านติดหน้าหนึ่ง Google รวมไปถึงการดูแลเรื่องของ Facebook Ad นะครับและการทำ Line OA สรุปแล้วคือเป็นบริษัทที่ทำ digital solution ให้กับท่านเองนะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการทำ Google Ads นะครับในการทำ Google Ads นะครับของบริษัทผมเนี่ยท่านสามารถเลือกทำได้ 3 อย่างนะครับหนึ่งเลยคือทำ Search Network นะครับคือการทำ Search บน Google แล้วเจอหน้าเว็บไซต์ท่านนะครับเป็น Text นะครับ2นะครับคือทำ GDN ครับ Google Display Network นะครับทำเป็น banner ไปขึ้นตามเว็บต่างๆ Pantip Kapook Sanook ต่างๆนะครับที่ลูกค้าของท่านกำลังจะดูนะครับ3นะครับทำ YouTube Ad นะครับคือทำโฆษณาบน YouTube นะครับดูโฆษณา YouTube อยู่ปุ๊บอ่ะขึ้นโฆษณาของท่านเนี่ยสามช่องทางนี้ท่านสามารถเลือกทำได้คราวนี้มาดูเรื่อง process นะครับสิ่งที่เราแตกต่างในการทำงานนะครับข้อแรกเลยนะครับคืองบประมาณครับงบประมาณในการทำโฆษณาเนี่ยของบริษัทผมเนี่ยจะให้ท่านนะครับใช้บัตรเครดิตของบริษัทท่านเองนะครับจ่ายตรงกับ Google นั่นหมายความว่าผมอาจจะคิดค่าทำโฆษณาท่านอยู่ที่ 15,000 บาท 20,000 บาท 30,000 บาทนั่นคือค่าทำโฆษณา แต่ค่าโฆษณาที่เกิดขึ้นจริง ไม่ว่าจะเป็น 5,000 บาท 10,000 20,000 30,000 100,000 สิ่งเหล่านี้ Google ประเทศไทยตัดตรงที่บริษัทท่าน จะได้หมดปัญหาท่านได้สบายใจว่าเงินที่ท่านจ่ายค่าโฆษณาไป 200,000 บาท 50,000 บาท มันตรงที่ Google ผมได้เพียงแค่ 10,000 15,000 20,000 30,000 เท่านั้นเองในการทำงาน ต่อไปนะครับ อันที่ 2 ก็คือเรื่องของการทำแคมเปญครับเวลาเราทำ Google นะครับ สิ่งที่สำคัญคือเราต้องแยกว่าหมวดหมู่สินค้าที่ท่านมีนะครับ ตรงกับแคมเปญไหนบ้าง ซึ่งในจุดนี้นะครับ บริษัทผมเนี่ยไม่จำกัดการทำแคมเปญครับ แต่เลือกแคมเปญที่ถูกต้องและเหมาะสมกับสินค้าของท่าน แล้วค่อยท่านค่อยลงไปเรื่อง keyword ต่างๆ ผมจะแยกแคมเปญออกจากกัน ให้เหมาะสมให้เล็กที่สุดและดีกับท่าน ของเราจะดูความเหมาะสม 1 แคมเปญ1 landing page ติด GTN แยกนะครับ3คำโฆษณา แล้วก็ข้อที่ 3 ครับ การทำงานของบริษัทผมเนี่ยสำหรับการทำ ad นะครับ ผมเชื่อในเรื่องของการทดลองถูกและทดลองผิดนะครับ AB Method ไม่มีสูตรสำเร็จครับทำแบบนี้แล้ว success ไม่มีทุกธุรกิจมีความแตกต่าง สิ่งที่ผมขอไม่ใช่เงิน และไม่ใช่ค่าโฆษณาจากท่าน สิ่งที่ผมขอมากกว่าเงินกับค่าโฆษณาคือเวลาครับ ข้อแรกคือเวลาที่ท่านจะคุยกับผม ทุกเดือนต้องคุยกัน เราต้องคุยกันครับ ต้องแลกเปลี่ยนข้อมูลขายได้ไหมเป็นยังไงคนติดตามไหม แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ สิ่งที่แตกต่างคือผมเนี่ยนะครับจะวิเคราะห์ข้อมูลพฤติกรรมการใช้งานสื่อของท่าน เมื่อวิเคราะห์พฤติกรรมการใช้งานสื่อเหล่านั้นแล้วนะครับ เรามาจอยกันแล้ววัดผลจากการโทรเข้า การทักแชท การดู Line สุดท้ายแล้วมันเกิดผลลัพธ์ไหม เกิดผลลัพธ์เราไปกันต่อ ไม่เกิดผลลัพธ์เราขอให้หยุด ผมไม่อยากผิดใจกับท่าน ผมอยากจะทำให้ทุกอย่างดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดท่านกำลังหาบริษัทนะครับที่คอยดูแลเว็บไซต์สื่อออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะทำ Facebook Ad นะครับทำ Google Ad นะครับทำเว็บไซต์นะครับดูแลเว็บไซต์ แก้บั๊กอัปเดตข้อมูลทำ Line OA เป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มให้กับท่าน ก็ขอให้ท่านให้โอกาสบริษัทผม เราจูนกันติดนะครับ บริษัทของท่านเหมาะสมเป็นลูกค้าผม และผมเหมาะสมที่ทำงานให้กับท่าน เรามาจอยกัน KTN นะครับ we go together นะครับ ให้เราเติบโตไปกับธุรกิจของคุณครับผม ขอบคุณครับ